ก็บอกโอ้โห ก็ไม่อยากเชื่อเลยเนาะว่าแค่มาล้างจานที่ไทยจะได้ค่าแรงแพงกว่าการเป็นแพทย์เป็นหมอแล้วก็กว่าแบบเป็นอาชีพที่แบบว่าที่แบบเรียนจบสูงๆมาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่านุชดาวพูดเฉพาะแค่ญาติพี่น้องนุชดาวเนาะไม่ได้รวมคนอื่นเพราะคนเขาอาจจะได้ค่าแรงที่แพงกว่านั้นก็ได้ใช่ไหมทุกคน
กราบสบายด
สวัสดี
ี
กราบทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองสาวลาว Channel
เซโน สองสาวลาว เชโน แต่ว่ามีสองคนแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ <laughs> มีน้องเมฆพร้อมแล้วพี่น้องเป็นจั่งใดน้องเมฆเป็นไข้หลายมื้อ
กะไปซักยาเนาะ ซักยาแล้วก็เอายามากินแล้วก็ไคแหน่ขึ้นเนาะพี่น้อง
ไคแน่เนาะพี่น้องแต่ก่อนเป็นแรกๆนี่ขอบตาเพิ่นจะดำเลยนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพร้อมชุดนักเรียนพี่น้อง
แม่น
ยืดตู้เพื่อนยืดตู้ <laughs> สูทชุดนักเรียนของทางฝั่งลาวเลยนะพี่น้องนี่เนาะ
แม่น
นักเรียนม.ต้นพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวภาและน้องเมฆก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าแล้วก็ฟ้าฝนก็คะนองมาแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงฟ้าร้องหึมๆเนาะฝนกำลังสิตกพายุกำลังสิเข้าพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ
แม่น
แม่สาวภากำลังสิว่าออกไปเกี่ยวข้าวมื้ออื่นพี่น้องพายุมาแล้วมื้อนี้เนาะก้อนเมฆแบบกำลังครึ้มมาเลยเนาะปกตินี่ส่ำนี้แสงกำลังดีแต่ตอนนี้หั้นหน้ามืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าครึ้มฝนพี่น้อง
แม่น
<laughs> ซึ่งมื้อนี้เนาะพวกเราทั้งสองก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจะมานำเสนอคลิปในหัวข้อเรื่อง สาวลาวตกใจ หมอลาวยอมลาออกเพื่อไปล้างจานที่ประเทศไทยเนาะซึ่งคลิปนี้ก็ได้มาจากช่องของพี่นุชดาวสาวเมืองคงเนาะพี่น้องเนาะซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อ่าพี่นุชดาวเพิ่นมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าพี่น้องญาติพี่น้องแล้วก็ทางทางครอบครัวเพิ่นหั้นนะพี่น้องว่าเรียนมาแบบว่าจบแพทย์จบหมอเนาะก็ยังแบบว่าเงินเดือนแบบว่าบ่กุ้มกินอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องได้ได้เงินน้อยเนาะก็ตามที่รู้รู้กันว่าทางฝั่งลาวเราตอนนี้กำลังเงินเฟ้อเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแบบเฮ็ดให้ญาติพี่น้องของเพิ่นที่อ่าเพิ่นรู้จักหั้นนะเนาะพี่นุชดาวเพิ่นก็บ่ได้เหมารวมเนาะพี่น้องเนาะเหมาอ่าเว้าแต่ว่าญาติพี่น้องของเพิ่นที่เพิ่นรู้จักเนาะอ่าได้ลาออกจากการเป็นหมอแล้วก็มาทำงานล้างจานที่ประเทศไทยแล้วก็แบบว่า
อืม
<laughs> amazing แล้วก็ดีใจที่ได้เงินหลายกว่าอาชีพอ่าเป็นหมอเนาะ
แม่น
ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องก็ก่อนสิไปรับชมคลิปเนาะก็อ่าฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาวเนาะแล้วก็ขอฝากคลิปต้นฉบับเพิ่นเด้อพี่น้องอ่าคลิปของพี่นุชดาวสาวเมืองคงเนาะเดี๋ยวสาวภาจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสต์เนาะต่อไปเอาเป็นว่าเราไปรับชมรับฟังคลิปของพี่นุชดาวนำกันเนาะว่าเพิ่นจะเว้าหยังสู่ฟังแหน่เนาะพี่น้องเนาะไปรับชมกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องนุชดาวสาวเมืองคงนะคะ ทุกคนสาวสาละวันคนเก่าคนเดิมเด้อ มะพร้าวหน้าไส้ปิ้งไก่หน้าปงนะคะเหล้าขาวเมืองคงรำวงสาละวันนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของนุชดาวนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ก็มีหนุ่มนะคะ ทุกคนเข้ามาเนาะคือแบบว่า คือแบบผู้บ่าวสันน่ะพวกเธอฉันนัดผู้บ่าวไว้อะเออแล้วเขาก็ขึ้นมาเวลานี้ไงนี่ไงไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว สิบแปดบวกกับพวกเธอฉันไม่อยากเมาส์มอยอะนะเออเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่องอีกแล้วเออที่จริงแล้วนุชดาวอะไม่ได้ตั้งใจทำคอนเทนต์นี้นะทุกคนแต่ว่านุชดาวอะไปทำคลิปพี่คนลาวคนหนึ่งใช่ไหมที่เขาอะมาอัดคลิปบอกว่าเขาไปจ่ายตลาดใช่ไหมทุกคนเขารู้สึกว่าเขาอะซื้อของไปแบบโอ้โหหมดตั้งเกือบพันแต่เขาได้ของมานิดเดียวเองทุกคนทีนี้นุชดาวก็เลยบอกว่าเออถ้าเป็นแบบนี้ก็คือแบบเราไปล้างจานที่ไทยดีไหมอะไรอย่างเนี้ยทีนี้ก็มีคนอะมาคอมเมนต์บอกว่าเออถามหน่อยนุชดาวว่าทำไมถึงอยากจะมาล้างจานที่ไทย ค่าแรงล้างจานที่ไทยมันแพงกว่าการขายของที่ลาวหรออะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนนะคะว่านุชดาวก็จะไม่ได้พูดรวมเนาะเพราะว่าแต่ละที่มันก็อาจจะจ้างไม่เหมือนกันใช่ไหมทุกคนอย่างอย่างที่บ้านนุชดาวนะทุกคนหรือว่าที่นุชดาวรู้จักเนาะเอาที่นุชดาวรู้จักละกันนะ อย่างเช่นหลานนุชดาวนะทุกคนที่ไปเป็นแพทย์หรือว่าเป็นหมอพยาบาลนะคะเดือนหนึ่งก็ประมาณล้านหนึ่งหรือว่าล้านสองล้านสามนะคะแล้วก็บางคนที่ขายของชำก็ได้เดือนประมาณล้านห้าหรือว่าล้านสามทุกคนเนาะถ้าเป็นถ้าเป็นเงินบาทไทยก็ตกอยู่ประมาณพันเก้าหรือว่าสองพันหนึ่งหรือว่าสองพันสองนะทุกคนเนาะแต่ถ้าเทียบกับค่าครองชีพอะทุกคนนุชดาวรู้สึกว่าเออมันมันก็น่าจะน้อยไปนะอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเรามาล้างจานดีไหม <laughs> มาล้างจานที่ไทยแล้วทีนี้ทุกคนคะก็มีพี่ที่ที่นุชดาวรู้จักเขาก็ขึ้นมาจริงๆนะทุกคนมาล้างจานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวทุกคนจะเล่าให้ทุกคนฟังเนาะคือเขาอะมาล้างจานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไทยแล้วเขาได้วันหนึ่งอะสี่ถึงห้าร้อยบาทค่ะทุกคนเขาบอกโอ้โห ก็ไม่อยากเชื่อเลยเนาะว่าแค่มาล้างจานที่ไทยจะได้ค่าแรงแพงกว่าการเป็นแพทย์เป็นหมอแล้วก็กว่าแบบเป็นอาชีพที่แบบว่าที่แบบเรียนจบสูงๆมาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่านุชดาวพูดเฉพาะแค่ญาติพี่น้องนุชดาวเนาะไม่ได้รวมคนอื่นเพราะคนเขาอาจจะได้ค่าแรงที่แพงกว่านั้นก็ได้ใช่ไหมทุกคนเนาะเราก็ไม่อยากไปพูดรวมคือพูดง่ายคือที่บอกว่ามาล้างจานคือเรื่องเรื่องคือรู้สึกว่าล้างจานที่ไทยอ่ะมันค่าแรงแพงกว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆทุกคนถ้าล้างจานที่ไทยนะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราได้วันละสี่ถึงห้าร้อยบาทเนาะเดือนหนึ่งมันก็ตกเฉลี่ยประมาณหมื่นห้าทุกคนมันก็ไม่ใช่น้อยนะถ้าหมื่นห้าทุกคนเทียบกับที่ญาตินุชดาวทำงานที่ลาวก็คือเดือนละล้านเจ็ดล้านเออล้านสองล้านสามอย่างเงี้ย มันแบบคือมันฟ้ากับเหวนะทุกคนนะคือคือประเทศหนึ่งได้เดือนละหมื่นห้าประเทศหนึ่งได้เดือนละสองพันอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบโอ้โห คือมันต่างกันอะทุกคนที่เอ้ยที่จริงที่จริงน่าจะไม่ถึง สองพัน นะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ค่ะทุกคน หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทนะคะ เท่ากับ หกแสน หกแสนเก้าสิบ หรือว่า หกแสนเก้าหมื่น เกือบ เจ็ดแสน แล้วอะเท่ากับว่าโอ้ยทุกคนประมาณเดือนละ
แพงกว่าทาง
พันเก้าร้อยไม่ไม่ถึง
บ้านสงขลาพี่น้อง
สองพัน ค่ะ ถือว่าน้อยมากนะคะ แต่ก็ยังว่าแหละทุกคนบางคนเขาก็มีความพึงพอใจในสิ่งที่เขาทำเนาะเราก็ไม่ได้ว่ากันอะไรเนี้ยแต่ทีนี้นุดาวเองก็ด้วยประสบการณ์ที่เคยเป็นแม่บ้านที่ไทยค่ะทุกคนนุดาวรู้สึกว่าเออการที่มาทำงานที่ไทยมันจะทำให้เราเนี่ยเก็บเงินได้เร็วกว่านะคะเก็บเงินได้เร็วกว่าทำไมนุดาวถึงพูดแบบนั้นเนาะคือยกเช่นตัวอย่างทุกคนนุดาวอ่ะมาทำงานที่ไทยเวลาที่ทุกคนทำงานนะคะในระหว่างสามสิบวันในหนึ่งเดือนอะเนาะคือเราทำงานเป้าหมายเราคือต้องมีเงินเก็บนะคะแต่ถ้าเรามีเงินเดือนที่เดือนนึงแค่ พันเก้าร้อย ต่อเดือนค่ะทุกคนในหนึ่งเดือนน่ะอย่าว่าแต่เก็บนะเราใช้ให้มัน <laughs> ให้มัน balance หรือว่าให้มันคุ้มในอีกสามสิบวันที่มันจะสิ้นเดือนอ่ะมันจะพอหรือเปล่าทุกคนกำลังนึกภาพออกไหมคะทุกคนอย่างเช่นเรามาทำงานที่ไทยแล้วได้เดือนละ หมื่นห้าพัน หรือว่าเดือนละหมื่น หมื่นสอง หมื่นสาม ก็ถือว่าแพงเนาะเรากินสักเดือนละ สามพัน อ่ะเราเก็บสัก ห้าพัน สี่ห้าพัน ก็เอาไปใช้หรือว่าจ่ายค่าห้องอะไรก็ว่ากันไปคือเราทำงานนะคะเราไม่ได้ใช่แค่ว่าเราจะมาทำเพื่อที่เราจะกินไปวันๆเราทำงานเพราะเราอยากมีเงินเก็บนะคะเรารู้สึกว่าเออเราล้างจานที่ไทยน่าจะ work กว่านะอะไรเงี้ยแต่หลายคนนะทุกคนมาล้างจานที่ไทยแล้วก็มาเข็นผักที่ไทยเนี่ยโอ้โหรวยนะรวยจริงๆนะคะนุดาวบอกเลยนะคะว่าที่เราเห็นต่างด้าวหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยทำงานในตลาดอะทุกคนหรือว่าเข็นผักหรือว่าล้างถ้วยเนี่ยนุดาวบอกเลยนะคะว่าถ้าเขากลับลาวนี่คือเจ๊ดีๆนี่เองนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเงินเก็บเยอะมากนะคะ
แม่นๆพี่น้อง
มีหลายคนนะคะทุกคนที่บ้านนุดาวที่เป็นญาติกันเนี่ยจบแพทย์จบหมอจบอะไรมาก็แล้วแต่ทุกคนสุดท้ายก็มาเข็นผักที่ตลาดไทยอยู่ดี <laughs> เพราะว่าอะไรทุกคนเพราะว่าค่าแรงมันแพงบางคนบอกว่าโหไม่น่าเรียนเลยว่ะเนี่ยเรียนแล้วก็ยังมาทำงานที่ไทยอะไรเงี้ยนุดาวนุดาวทุกคนรู้ไหมคะว่าญาตินุดาวอ่ะที่มีคนเรียนจบสูงๆบางคนอ่ะก็มามาทำงานมาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวที่ไทยนะคือต้องบอกก่อนว่าญาตินุดาวกลุ่มเนี้ยสมัยก่อนอ่ะเขาเคยเคยเคยแบบเขาเคยบอกว่าเอ้ย จะไปทำไมไทยอ่ะไทยมันไม่ได้มีอะไรไปก็ต้องไปเป็นลูกน้องเขาเนี่ยฉันนะครอบครัวฉันนะต่อให้แบบจะยังไงฉันก็จะไม่ให้ลูกหลานฉันไปประเทศไทยทุกคนรู้ไหมคะว่าล่าสุดคือมาประเทศไทยทั้งครอบครัวแล้วก็ไม่อยากกลับลาวอีกแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่าแรงที่ไทยมันสูงเขาไม่เคยทำงานที่ไทยไงทุกคนเขาก็แค่เห็นเห็นแต่ไม่เคยมาเองนะคะพอเห็นปุ๊บมาทำงานปุ๊บทุกคนเอ้ยทุกวันนี้ไม่กลับลาวเลยจ้าเพราะอะไรเพราะค่าแรงมันแพงมากอะไรเงี้ยคือเขาได้วันหนึ่งทุกคนรวมทิปอะได้วันละเจ็ดแปดร้อยทุกคนคิดดูว่าเฉลี่ยว่าวันหนึ่งเจ็ดแปดร้อยทุกคนเดือนหนึ่งมาได้เท่าไหร่มันเยอะมากนะใช่ไหมทุกคนเนาะอื เดือนหนึ่งเกือบสองสามหมื่นอะเยอะมากนะคะทุกคนเนาะ แต่ก็ยังว่าแหละค่ะทุกคนนุดาวเชื่อว่าหลายๆคนที่มาทำงานในประเทศไทยชีวิตก็พลิกผันไปในทิศทางที่ดีนะรวมทั้งตัวนุดาวเองค่ะทุกคนนุดาวก็ไม่ได้แบบไปบูลลี่หรือว่าว่าประเทศตัวเองเนาะคือเราก็พูดจากประสบการณ์ตัวเองอะไรเงี้ยอย่างนุดาวถ้านุดาวไม่ได้มีโอกาสมาเป็นแม่บ้านที่ไทยนุดาวเชื่อว่านุดาวก็คงยังงมงมงมปูงมปลาอยู่แถวนั้นแหละค่ะทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้จะทำยังไงเนาะอย่างเช่นทุกวันเนี้ยเรามาอยู่ไทยนานเวลาที่เราทำงานบ้านเราก็แล้วแต่ค่ะเวลาที่เราอยู่นานเขาก็จะขึ้นเงินเดือนให้กับเราอัพค่าตัวพูดง่ายๆค่ะทุกคนจากที่ได้แค่อาจจะแรกๆอาจจะได้แค่ แปดเก้าพัน อยู่ต่อไปเขาอาจจะหมื่นหนึ่งหมื่นสองก็ขึ้นตามกาลเวลานะคะมันก็จะทำให้หลายๆคนที่อยู่ประเทศลาวเนี่ยเคยเจอแต่เงินเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพอมาเจอหนึ่งเดือนแบบ หมื่นห้าพัน อะไรก็แบบโห ทำไมมันได้เยอะจังเลยอะไรเงี้ยเอาจริงๆอ่ะทุกคนไม่ต้องพูดคนไกลหรอกน้องชายนุดาวเองน้องไก่เนี่ยกับน้องเดชค่ะทุกคนทั้งชีวิตนี้ไม่เคยไม่เคยจับเงินบาทถึง ห้าพัน บาทอะเนาะเขาก็เขาก็เขาก็ไปดูแลคนมีอายุใช่ไหมทุกคนเขาทำงานบ้านเป็นผู้ชายแต่ว่าทำงานบ้านนะคะทุกคน เขาได้เงินเดือนเดือนแรกประมาณ ห้าพัน นี่แหละพี่นุช ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทำงานที่ไทยแค่สองอาทิตย์ได้เงินตั้งแบบเกือบ ห้าพัน คือแบบเขาดีใจมากค่ะทุกคนนุดาวถึงบอกค่ะว่าเราอยู่ที่ลาวเนาะย้ำนะคะว่าที่เราที่บ้านนุดาวเฉพาะญาตินุดาวนะ หนึ่งเดือนในสามสิบวันนี้เราได้แค่แบงค์พันกับแบงค์ร้อยอยู่เก้าใบแต่พอมาอยู่ไทยแค่สองอาทิตย์เราได้แบงค์พันกับห้าใบอ่ะทุกคนมันความรู้สึกมันจะแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นก็มาล้างจานที่ไทยคุ้มกว่านะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ชวนนะทุกคนแค่เล่าประสบการณ์อะไรเงี้ยแต่นุดาวเองก็ไม่เคยล้างจานนะแต่นุดาวเชื่อว่าที่ไทยมันมีงานให้เลือกเยอะแยะค่ะทุกคนถ้าเราเป็นคนขยันอดทนนะที่ไทยมีงานให้เราทำเยอะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนนุดาวบอกเลยว่าไอ้คนที่ล้างจานเข็นผักที่ไทยเนี่ยดูเลยแบบจนๆโอ้โหกลับลาวนี่รวยทุกคนนะคะอย่างญาตินุดาวเนี่ยทุกคนมาทำงานเนี่ยเป็นเป็นลูกจ้างเขานะที่ตลาดไทยแต่กลับไปทุกคนเอ้ยบ้านนี่อย่างกะวังมีรถวีโก้รถกระบะอย่างสวยหรูเลยทุกคนคือแบบเหมือนคนเหมือนคนรวยอ่ะพูดง่ายๆแต่เขามาอยู่ไทยเขาก็ทำตัวจนปกติไม่ใส่ทองนะ กลับบ้านไปนี่หูใส่ทองเงินเนี่ยเก็บธนาคารเป็นล้านนะคะ แต่ละคนก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนพอได้มาลิ้มลองทำงานที่ไทยก็แบบโห ทำไมมันแพงอย่างนี้ทำไมมันเยอะอย่างนี้ก็ขึ้นมาได้ค่ะแต่ก็อยากให้ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนาะอายุสิบแปดก่อนแล้วค่อยขึ้นมานะทุกคนเนาะคนไทยเขาก็บอกอยู่ว่าต้องทำเอกสารให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่งั้นก็จะโดนเหมือนในข่าวที่จริงแล้วการที่เราจะทำเอกสารให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกคนมันมันคุ้มครองทั้งตัวเราแล้วก็ตัวนายจ้างนะหนึ่งถ้าเราเข้ามาอย่างถูกต้องนะคะทุกคนถ้าเราไปเจอนายจ้างที่นิสัยไม่ดีหรือว่าอาจจะโกงเราหรืออะไรก็แล้วแต่หรือทำอะไรกับตัวเราเนาะเราก็สามารถไปแจ้งความได้ว่านายจ้างคนเนี้ยทำแบบนี้กับเราซึ่งมันก็จะคุ้มครองทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขานะคะบางคนเนี่ยเข้ามาผิดกฎหมายนะคะนายจ้างทำอะไรก็ไม่กล้าไปแจ้งความเพราะรู้สึกว่าตัวเองก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะคะมันยิ่งจะหนักไปกันใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราเข้ามาอย่างต้องตามกฎหมายทุกคนกฎหมายมันจะคุ้มครองเราตัวเราเองนั่นแหละนะคะเพราะว่าตัวเราอยู่ในกับ สภาวะที่แบบว่าคนแปลกหน้าเราไม่รู้นี่ทุกคนว่านายจ้างไทยจะดีหรือไม่ดีเนาะคนเรามันก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละทุกคนนายจ้างไทยก็เหมือนกันนายจ้างลาวก็เหมือนกันนะคะทุกคนเนาะทุกคนนั่นแหละลูกจ้างเองก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าทำงานตรงไหนเรารู้สึกว่าเราทำไม่ไหวเราก็แค่ย้ายงานแล้วสมัยนี้นะทุกคนเวลาเราจะย้ายงานเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าเรามีเอกสารหรือเปล่าเถื่อนๆเขาก็ไม่เอานะทุกคนเขากลัวสมัยนี้เนาะอันนี้ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนเนาะว่าทำไมถึงเอ้ยมาล้างจานที่ไทยดีกว่าเพราะมีคนแบบถามเข้ามาเยอะมากก็เพราะว่าที่ไทยค่าแรงมันสูงนั่นเองนะทุกคนเนาะบางคนจบแพทย์จบหมอมาก็คือโอ้โหค่าแรงสู้ล้างจานที่ไทยไม่ได้นะคะก็จะประมาณนี้ย้ำแล้วนะคะว่าเฉพาะพี่น้องนุดาวคนอื่นนุดาวไม่รู้นะคะเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของนุดาวค่ะ
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปของพี่นุชดาวที่เพิ่นมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับญาติพี่น้องของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะน้องของเพิ่นเองหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาเล่าสู่ฟังว่าเรียนจบมาก็แบบว่าอ่า อั่นเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งลาวเราน่ะมันบ่ อั่นเงินเดือนมันได้บ่หลายบ่กุ้มกินอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ได้แม่นว่ามาแอนตี้หรือว่าบุลลีประเทศตัวเองเด้อพี่น้องแต่ว่าเพียงแต่อยากมาแชร์มาเล่ามาเว้าความเป็นจริงสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะก็เลยแบบว่าน้องเพิ่นเรียนจบมาสูงสูงก็ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะได้อ่าเงินเดือนหลายเนาะทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ตามที่เพิ่นเล่ามาน้องเพิ่นได้เงินทำอิฐก็แบบว่าดีใจเพราะว่าเงินเดือนของทางฝั่งไทยมาเทียบกับทางฝั่งลาวมันหลายทบเนาะพี่น้องเนาะอืมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะก็คนลาวเราก็อ่าพึ่งพาอาศัยประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณประเทศไทยที่แบบว่าเป็นบ่อนอ่าที่อยู่ทำมาหากินให้แก่ประเทศเราเนาะน้องเมฆเนาะน้องเมฆใหญ่มาก็เตรียมตัวไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยคือกันพี่น้อง <laughs> หรือว่าจะไปเรียนต่ออยู่ทางฝั่งไทยบ่ น้อง <laughs> เมฆเรียนเก่งเก่งแหละจึงได้ไปเรียนต่อคือพี่อ่าตุ๊กตาเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะคันว่าสาวภูผาเว้าผิดพลาดประการใดไปเนาะกับน้องเมฆก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อไว้ ณ ที่นี้เด้อเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสองสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะสาวภูผาและน้องเมฆสิได้ขอตัวลาไปก่อนตอนนี้ค่ำมืดตืดๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องครึ้มมาครึ้มมาฝนก็ได้เนาะขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบายสบายดี
แม่นบาย